ก็จงพราวพราวสักดาวดังดวงดาวที่สูง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คืนวันศุกร์อันแสนสุขกับพราวไนท์ค่ะ
พราวไนท์ โอ้
เป็นไงวันนี้
เสียงกรี๊ด
เยอะเลยเห็นไหม
อื
โอ้โห
ม
เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรวมรวมรวมรุ่นกันแล้วเนี่ยน่าจะได้สักหมื่นกว่าอายุเนี่ย
ว้าย
เพราะอะไรเพราะว่านี่ วันนี้เรามีเรื่องพิเศษ
อืม
น่ะ
ในรายการของเรา
แม่ยกเยอะขนาดนี้รู้เลย
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว่าใครจะมา
อ่า
แม่ยกเอาแม่ยก
อ่าโอ้
นั่นไง
เพราะวันนี้นี่เรามีศิลปินลูกทุ่งมาแน่ๆนะคะแต่ละท่านเนี่ยโหไม่ธรรมดา
อืม ไม่ธรรมดายังไง
เป็นตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นเลย
จริงค่ะ
โอ้โหนั่นไงโอ้โห
อืม และปัจจุบันนี้นะคะพี่ตั๊กนุ่นลูกทุ่งเนี่ยเป็นที่ยอมรับไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่ม
ใช่
โกอินเตอร์แล้วหมูไฮโซเนี่ยฮิตมากเลยชอบมาก
แล้ว ทำไมอ่ะทำไมถึงไฮโซเขาฮิตเพราะอะไร
อุ้ยเขา เขากรี๊ดเขาได้ยินเพลงลูกทุ่งแล้วเขากรี๊ด
เขาไปเต้นใช่ไหม
โอ้โห
กรี๊ดกรี๊ดแต่มีท่านะ
เขากรี๊ดแล้วเขาเต้นด้วย
เอาเลยพี่ตั๊ก
เหรอกรี๊ดแล้วทำโอ้ยพี่พี่
ปกติเขาถ้าเขากรี๊ดจะกรี๊ดแบบสวยๆใช่ไหม
อ่ะ
เหรอ
แต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นเขาเรียกว่าเทรนด์เปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนยังไงอ่ะ
อืม
กรี๊ดแบบ กรี๊ด
เหรอ
มือมือประมาณนี้เลยกรี๊ดอย่างนี้
อ๋อต้องทำท่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ๋
เซิง
เลย
อ
เลยทุกคนยังไม่มีใครไม่ขยับด้วยอืม
นี่แนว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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
นิดนึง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 ใช่นิดนึง
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมพี่ตั๊กเคยเห็นไหม
ไม่ค่อยเคยเห็นนะอยากเห็นอ่ะ
อยากเห็นใช่ไหมคะเชื่อว่าทั้งพี่ตั๊กและคุณผู้ชมค่ะไม่ไม่เคยเจอปรากฏการณ์นี้เดี๋ยวความพิเศษนี้คืนนี้นุ่นจะพาไปชม
อืม อืม โอ้โหวันนี้เอาเป็นว่า
อืม
รับรองว่าเด็ดแน่ๆแต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวที่นี่พ่อยกแม่ยกจะเคืองเอาพราวไนท์ขอต้อนรับรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านค่ะ
รวมพลเลยใช่ไหม ค่ะ
รวมพลคนลูกทุ่งทั้งบ้านนอกในกรุงทั่วฟ้าเมืองไทยเพลงลูกทุ่งแท้ๆเดิมๆกำลังจะเริ่มลบเลือนหายไป ลูกเอื้อนลูกหยอดไม่มีทำนองดนตรีก็สมัยใหม่ เปิดใจกันให้กว้างและดี หลายไทยใครก็บอกว่าดีแต่พวกเรานี้กำลังจะลืมลายไทย
รวมพลคนรักเพลงชอบสนุกคลื่นเพลงก็ไม่ต้องอายใคร ยกพลขึ้นบกลงน้ำข้ามฟ้าไปตามกับความเป็นไทย ร้องได้ก็มีร้องดีพอเห็นแต่ร้องเป็นอายา มอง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 เท่งมองมองเท่งมองมองเท่งมองปะมองเท่งมองช่วยกันอนุรักษ์ วัฒนธรรมไทย
เกาหลี
อ้าว
รวมพลไม่สูญพันธุ์ถ้ารวมด้วยช่วยกันสืบสานเพลงไทยเพลงลูกทุ่งแท้ๆดีๆคนสมัยนี้ฟังว่าเชยไป
ไม่เชยนะไม่เชย
ลูกเอื้อนลูกหยอดลูกคอที่เขาหัวเราะเพราะทำไม่ได้
ใช่แล้ว
เพลงดังๆไม่นานเลยนะ เพลงดีๆที่มีสาระเป็นอมตะเพราะมีคติสอนใจ
ขอเสียงหน่อยเร็ว สวัสดีครับ
โอ้โห เยอะแยะขนาดนี้ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับกันอีกครั้งนะคะ รวมพลคนลูกทุ่งเงินล้าน นี่นี่ได้ยินเสียงอะไรไหม
อะไรคะ
เสียงเวทีมันออดแอด มันจะพังไหมเนี่ย มันเยอะเหลือเกิน
ถ้ามา ถ้ามาหมดเนี่ยพี่ตาขาต้องประมาณสาม step อยู่ข้างล่างอีก step ข้างบน step
ใช่ค่ะ
นี่ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ
นะ แนะนำตัวกันหน่อยไหม นี่เริ่มจากใกล้ดิฉันรูปร่างน่ารักคนนี้
ค่ะ
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะต้องขอกลับฝากเนื้อฝากตัวกับ มิตรรักแฟนเพลงประชาชนชาวไทยเป็นนักร้องน้องใหม่นะคะ
ค่ะ
อาภาพรนครสวรรค์ค่ะ
นี่ อาภาพรนครสวรรค์
ใหม่กว่าค่ะ
ใหม่กว่าค่ะ หนูดาวมยุรีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เปาวลีค่ะ
เฮ้ย
เขาเขาซีโฟค่ะ
ปิ๋มซีโฟ
เห็นหน้าน้องใสๆจะขโมยหน้าตลอด
สวัสดีค่ะ เปาเปาวลีพรพิมลค่ะ
ปีเตอร์ โฟดิฟายครับผม
นักร้องเพลงแหล่เพลงด้นบุญโทนคนหนุ่มครับ
สวัสดีครับ เอกราชดอนเมืองครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอั้มนันทิยาค่ะ
จิ้งหรีดขาววงเทเวศค่ะ
โอ้ย
น้องลาดาอาภาภัทรค่ะ
ลูกสาวผมเองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาวใคร
ลูกสาวผมครับ
สวัสดีพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมลูกสาวสวยล่ะ
นั่นน่ะ
อ้าวทำไม
แม่ลูกสาวสวยแม่แต่สูงพ่ออ่าถ้าได้สูงพ่อสวยแม่
ฮะ
ก็ดีแล้วก็ถูกแล้ว
สงสัยเราจะต้องพักสักแป๊บ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าวันนี้เราต้องคุยยาว เดี๋ยวกลับมาคุยกับรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านค่ะ กลับเข้าสู่ Proud Night ในค่ำคืนวันนี้นะคะ นักแสดงนักร้องลูกทุ่งโอ้โหที่รวมกันอยู่นี้ชื่อดังทั้งนั้น จากภาพยนตร์เรื่องรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้าน อันนี้เห็นบอกว่าเป็นเพียงเสี้ยวส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่จริงๆนะตึมกว่านี้
ถ่ายหนังเรื่องนี้รับรองได้สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาแน่เลยพี่ตั๊กเรื่องคิวค่ะ ตัวพ่อตัวแม่ขนาดนี้คิวทองทั้งนั้น
คือเห็นลูกลูกทุ่งเราเงียบๆเนี่ย เราก็ไม่มีงานนะจ๊ะ
อ้าว
คือพี่ตาขาการจัดงานทั่วประเทศเนี่ยถ้างานไหนไม่มีลูกทุ่งมันจะดูเชย
ไม่ได้ไม่
จะไม่สนุกเลยน้องนุ่น
ค่ะ
อันนี้ confirm เลย เพราะว่าเราไปทุกซอกทุกซอยทุกมุมทุกหลืบทุก
โอเคพี่ไฮพูดซะขนาดนี้แล้วทุกงานต้องจ้างลูกทุ่งไปนะคะ
ถูกต้องเลย เพราะงั้นคิวนี่ถือว่าลำบาก
ลำบากมาก
ใครลำบากมากที่สุด คุณบุญทนทำไมอ่ะ
คือไปไหนก็เอาลูกไปด้วยเอาเมียไปด้วยเขาไปคนเดียวอะ
คิวร้องเพลงพี่
ไอเราไหนไหนไหนจะลูกไอไหนจะเมียไหนจะต้องขับรถ
เขาเขาหมายถึงคิวร้องเพลงพี่
อ๋อ
คนจัดคิวเก่งด้วยค่ะที่จับมาชนกันได้เนี่ยถือว่าสุดยอด
เอ๊ะอย่างนี้มีพระเอกนางเอกไหมอ่ะ
ก็เนี่ย
เพราะว่าทุกคนดังหมดเลย
นางเอกนางเอกนางเอก
นางเอกนางเอก
จริงป่ะ
น้องก็เป็นนางเอก
น้องเปาใช่ไหม
น้องเปาเป็นนางเอก
เปาเล่นเป็นอะไรคะในเรื่องนางเอกเป็นอะไร
ที่จริงทุกท่านเนี่ยรับบทเป็นตัวเองกันหมดเลย
ใช่
ค่ะก็เปาก็รับบทเป็น
ทำไมมัน
เปาวลี
อย่างนั้น
เป็นหลานนี่หลานพี่ไฮ
เป็นหลานนะ
ก็ถือว่าทุกคนคือโดดเด่นเท่าเทียมกันนะคะไม่มีพระเอกนางเอกหรอก
มีไผ่พงศธรเล่น
มีพี่ไผ่ด้วยก็จะคู่พี่ไผ่
เดี๋ยว นะเกริ่นมาขนาดนี้ให้คุณดาวเล่าเรื่องย่อๆสั้นๆได้ไหมคะจะได้จินตนาการตามไปด้วย
ก็มันเหมือนว่ามันต่อจากภาคแรกมานิดนึงนะคะจากเรื่อง
ไม่
มันเหมือนกับว่าเป็นการรวมตัวกันที่
รวมรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นล้ารุ่นหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ถือว่ารุ่นใหญ่
ใหญ่จริง
รุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะรุ่นรุ่นรุ่นใหม่
แล้วเราอะ
นะคะรุ่นใหม่จะมีน้องกระแตกระต่ายน้องบลูเบอรี่หญิงลีอะไรเงี้ยเป็นเป็นเลือดใหม่น้องลดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนปิ่มนี่ไม่ได้อยู่ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ไม่ค่ะรุ่นฆ่าแล้วไม่ตาย
ฆ่าไม่ตายฆ่าไม่ตาย
แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีการเล่าเรื่องแล้วก็จะไปเกี่ยวกับเงินล้านยังไงต้องรอ
ต้องรอติดตาม
สนุกมากเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีของพี่ตั๊กขา
ของอะไรคะของอะไรคะ
เขามีอะไรข้างในเยอะ
ข้างใน
คือบางคนเนี่ยเวลาอยู่บนเวทีมันเป็นของเขาอยู่หน้าเวทีเนี่ยเขาก็จะเล่นตามสไตล์เขาแต่พอห้าสี่สามสอง action แต่ละคนก็อุ้ย
งัดเลยใช่ไหม
จังหวะตรงนี้เอามีของอะไรก็เอามาเล่นหมดบางทีมันก็ไปทับทางกันก็มีอุ้ยสงสาร
กระจอกพี่ตั๊กกระจอกอะจับ
น้องนุ่นขาเป็นเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในประเทศไทยก็ได้ที่ไม่ต้องเขียนบทมาเลย
ใช่เล่นกันเอง
นึกกันเอง
จับพล็อตกันตรงนั้นมีแต่พล็อตเบาๆบอกมาคำนี้ที่เหลือเดี๋ยวขยายความ
ต้องมีแนว
คุณจันทร์หงส์รัตนาพรเป็นเป็นผู้กำกับนะ
ผู้กำกับเก่ง
เขาเขียนบทมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้เราพูดแล้วพูดอย่างบอกให้เก็บบทแล้วเก็บบทพูดพูดไปฮะคุณจะพูดอะไรก็พูดไปฮะแล้วเดี๋ยวก็ไปตัดต่อเอาที่ดีๆไปเอง
ไปชมค่ะไปชมความอัจฉริยภาพของผู้กำกับด้วยว่ารวบรวมมัดพวกเรารวมกันได้ยังไง
แล้วถ้าใครอยากชมแบบจิ้งหรีดขาวกุ้งแต่งชุดลิเกไม่ไม่ผิดหวังค่ะ
แต่งชุดลิเก
เราก็แต่งชุดลิเก
คนดีเขาทำกันไหม
เออ
แต่งลิเกเลยแต่งชุดลิเกแบบเพชรทั้งตัวเลยเนาะโอ้ยขึ้นรถบัสคนดีเขาทำกันไหม
แน่นอนเลย
ไม่เขาบอกวันนั้นเขานะ
พี่ขาหนูยังเป็นลิเกแต่งชุดลิเกแล้วก็อย่างพี่ล่ะคะแบกอะไรขึ้นรถ
เอาละสิ
พี่เต้ขอเสริมนิดนึงเพราะว่านานๆได้มาเจอพี่ตั๊กพิเศษนะคนลูกทุ่งพิเศษให้พี่ตั๊กมานะบางทีพี่ตั๊กไม่รู้ตัว
เช่น
แต่งเพลงเป็นเป็นเพลงเฉพาะพี่ตั๊กเลย
เพลงอะไรอะ
เพลงมายุราไง
มีด้วยเหรอ
มีครับ
ไม่ต้องใส่เข้าไปในนี้ด้วยสิ
นี่นี่นี่ไงอยากจะเห็นหน้าอยากจะมาดูให้ชัดเจนมายุราตัวจริงเป็นเป็นอยากจะเห็นเห็นแต่ในทีวี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเออก่อนจะไปเบรกอื่นพี่ตาขาให้น้องก็พูดสักนิดนึงไหมคะ
น้องต้องแย่งพูดแล้วแหละ
ก็ในในเรื่องหนูก็แบบไปไปค้านผู้กำกับผู้กำกับคะเมื่อไหร่เมื่อไหร่หนูจะถึงเวลาพูดสักทีคะ
เป็นคนที่มีบทพูดมากที่สุดในภาพยนตร์
แล้วแต่งตัวสวยที่สุด
คือ
บอกเลยแต่งตัวสวยที่สุด
ชุดเดียวทั้งเรื่องเลย ถ้าใครกระพริบตาจะไม่เห็นหนูเลยนะ
ดาได้พูดมา
ค่ะมีบ้างค่ะมีบ้างค่ะถ้าเกิดกระพริบตาก็จะไม่เห็นน้อง
เหมือนแม่จังเลยอ่ะ
เหมือนแม่ฮะ
คุณแม่
แม่แม่ก็สวยแต่พ่อพ่อเขาดูดีแค่นั้นเอง
มาถามเรื่องส่วนตัวกันบ้างดีกว่า ขอย้อนรอยหน่อย เพราะต้องบอกว่าแต่ละท่านเนี่ยตอนนี้ดังมาก ดังขนาดว่าไม่มีใครไม่รู้จักละต้องผ่านเส้นทางความยากลำบากมาแน่นอน อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
อย่างหนูเนี่ยกว่าจะมาเป็นนักร้องนี่ก็คือแสดงลิเกมาก่อนตั้งแต่สี่ขวบ กลายเป็นแบบว่าเหมือนว่าเรียนหนังสือก็เรียนบ้างไม่ได้เรียนมั่งมันมันอดอดอยากอยากมันกินข้าวกับไอ้เนี่ยน้ำมันหมูอ่ะจริงๆค่ะบ้านบ้านจนขนาดนั้นเลยอะค่ะแสดงลิเกด้วยช่วยแม่ขายของด้วยขายพวกขนมห่อห่อขายลูกชิ้นปิ้งอะไรแล้วแล้วนั่งยืนเสียบเสียบขาแข็งเลยแล้วกว่าจะเป็นนักร้องนะมันมันลำบากมาก
นี่ใครจะคิด
ตั้งแต่สี่ขวบอะค่ะ
แต่จริงๆนะคะพี่ตั๊กชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวที่เขาเขางานเยอะกว่าคุณ
การจัดการเร็ว
เลยเป็นคนจัดสรรเลยนะต้องบอกเลยนะคะ
แล้วคุณอะไรนักหนา
เอาฟังกูมั่ง ห้าสี่สามสองต้องบอกว่าพื้นฐานของลูกทุ่งจริงๆนะมาจากรากหญ้าจริงๆเพราะว่านักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงอยู่ในแนวหน้าระดับประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกตาสีตาสายังมีมาเพราะฉะนั้นเราจะรู้จักความลำบาก กันแบบว่าเล่าแล้วน้ำตาจะไหลเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะค่ะคือขั้นที่แบบอดอยากเนี่ยโอ๊ตอด
อดอะไรที่บอกอดแล้วมันไม่มี
จริงๆแล้ว
เออจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยพี่ตาแม่เนี่ยจะลูกหัวปีท้ายปีก็มีลูกหกคน
หกคน
คุณพ่อขยันเนี่ยนะ ช่วงนั้นนะก็จะจะทำอะไรลำบากอะฮะไม่มีที่ไม่มีอะไรก็ต้องไปถางป่าแล้วเพื่อจะปลูกข้าวเอามาให้ลูกแต่กว่าจะจะจะเอามาให้ลูกได้เนี่ยต้องไปหากลอยอะไม่มีข้าวกิน
กลอยนี่เหมือนมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่ในดินอยู่ในดินก็คือเหยียบกลอยให้มันตากแดดให้แห้งแล้วเอามานึ่งแม่ทำเก่งมากลูกเมาทั้งบ้านเลยอะ
ลืมมาเพื่อนซิ
แม่บีบน้ำเมาออกไม่หมด มันมีน้ำเมาถ้าบีบน้ำออกไม่หมดเนี่ยยางของเขาอะนะแล้วถ้าออกไม่หมดแล้วกินแล้วมันจะเมา โอ้โห อุจจาระแตก บ้าน
อุจจาระ
ลำบากลำบากลำบากมากพี่ตั๊ก
จริงๆมันก็ลำบากกันทุกคนนะคะแต่ของดาวนี่ลำบากถึงขั้นทานข้าวกับน้ำปลาร้าด้วย ก็คือเดินจากบ้านประมาณ สองกิโลอะไรเงี้ยกลับไปทานข้าวกับน้ำปลาร้าก็ต้องทานอย่างนั้นนะคะก็ลำบากมันมันไม่มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียนไงบางรองเท้าแตะอย่างเงี้ย แล้วก็ชุดนักเรียนก็ไม่มี
อย่างผมเนี่ยครอบครัวมีสิบสี่คน
นะครับ
สิบสี่คน
จะบอกว่าขยันกับพ่ออีก
เรียนหนังสือก็ไม่มีไม่มีตังค์เหมือนกันครับแต่ว่าพวกผมทุกคนเนี่ยต้องไปเก็บพวกเศษเหล็กขวดพลาสติกเลยไปขายครับเสร็จปุ๊บก็ อยากจะเป็นนักร้องอยากมีชื่อเสียงอยากหาเงินให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องทุกคน
โอ้น้ำตาจะไหล
โอ้มันเยอะฮะ ขึ้นรถเมล์ก็มานอนที่ป้ายรถเมล์สองวันไปไหนไม่ถูกเพราะกรุงเทพมันใหญ่แล้ว ยังยัง
ยังยังเหรอนี่ก็ร้องแล้ว
น้องอ้ำน้องอ้ำ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะให้อยู่กับยายอยู่เป็นเพื่อนยายกับพี่สาวยายก็จะสอนให้ไปทุ่งนาเก็บมะม่วงเก็บเห็ดแบบทุกอย่างค่ะเวลาที่แบบเราได้ทำอะไรแบบนั้นมันเหมือนทำให้เราได้เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เราได้เรียนรู้อะไรที่คนรุ่นเก่าๆได้ทำหมดอะไรเงี้ยค่ะ
ครอบครัวผมอาจจะจะจะดีขึ้นเพราะว่าพ่อผมทำงานศาล
ศาลอะไร
ศาลเข่งขาย
ชีวิตผมจะเศร้าที่สุด
ทำไมอะคะ
อยู่นู่น บอกว่าผมชื่อสมชายสุขสวัสดิ์ชนบ้านอยู่ตำบลหนองตำลึงเลขที่บ้านเราเก้าสิบหนึ่งหมู่หนึ่งบ้านหนองตำลึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พานทองเรียนจบป เจ็ด เจ็ดอายุสิบสี่จากชลบุรีไปอยู่ที่ระยองทำงานตาตำกับพี่กับน้องถากหญ้ามือพองที่ย่างของกำต้องขอก็หน่อย
พอแล้ว พอแล้ว
สุดท้ายยังไม่ได้ถามเลยคุณปิ่มปิ่มลำบาก
ปิ่มจะลำบากจะลำบากช่วงตอนโตตอนเด็กไม่ลำบากก็เมื่อก่อนหลายท่านอาจจะจำได้เคยเกิดที่นี่ที่ JSL นะคะเต้นตั้งแต่ตั้งแต่ตัวแค่นี้เลย
นอนนอนเหรอ
นอนนอนนะคะก็เต้นตั้งแต่ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเต้นทุกรายการแล้วก็คือลำบากก็ก็เหมือนกับพี่ๆนักร้องลูกทุ่งทั่วๆไปนะคะนักร้องไปไหนนักร้องลำบากเราก็ลำบากด้วยก็อยู่อยู่กินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่อสู้กับตัวเองมาแล้วก็กว่าจะได้มาถือไมค์กว่าจะได้มาร้องเพลงแล้วก็กว่าจะได้มาอยู่ตรงนี้ก็ลำบากเช่นเดียวกัน
มีมีชีวิตที่แตกต่างกันไปบางคนลำบากในชีวิตการที่จะต้องต่อสู้นะคะกว่าจะอยู่ในวงการบางคนลำบากตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะคะไม่มีเสื้อจะใส่ไม่มีอาหารจะทานใช่ไหมแตกต่างกันไป
แต่พวกเราโชคดีพวกเราไม่มีความรู้สูงอะไรมากมายแต่เรามายืนอยู่ในจุดนี้ด้วยความด้วยความที่เรามีมานะเรามองไปข้างหลังแล้วเราลำบากกว่านี้ถ้ามันเราอยู่ได้เพราะฉะนั้นเรามายืนจุดที่มันสบายกว่ากว่าข้างหลังที่เราเคยอยู่เราก็ทำมันให้ดีที่สุดให้ว่ามันอยู่ที่ใจทุกอย่างพอมันตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ย มันต้องประสบความสำเร็จทุกคนที่คำโบราณเขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความลำบากอยู่ที่นั่นและความสำเร็จก็จะอยู่ตรงนั้น
ค่ะมันต้องพยายามมันต้องลำบากแล้วมันจะสำเร็จ
ค่ะที่พี่ๆทุกท่านพูดมาเรื่องของความลำบากอย่างหนึ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันคือใจรักในเสียงเพลงลูกทุ่งไม่อย่างนั้นมันจะก้าวข้ามความลำบากแล้วมาประสบความสำเร็จไม่ได้เพลงลูกทุ่งให้อะไรกับชีวิตเราขนาดนี้คะ
ต้องบอกเลยค่ะให้ชีวิต
ให้ชีวิต
ให้ชีวิตใหม่ให้ทุกอย่างคือในชีวิตของเราเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเราอยู่สุขสบายชีวิตเราก็ได้อยู่ดีขึ้นจากเมื่อก่อนถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยแน่นอนไม่มีทำอะไรแล้วไม่เหนื่อยเพราะฉะนั้นเหนื่อยตรงนี้แล้วถามว่าวงการลูกทุ่งอยู่ยากไหมอยู่ยากมากนะเพราะว่าคู่แข่งเยอะมาก
โอ้อิจฉาริษยากันออกรายการก็ต้องนั่งข้างพิธีกรไอ้คนไม่ดังก็นั่งแถวหลังไปอะไรเงี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่
อันนี้เก็บกดเอาเอาลึกๆแผลข้างใน
เขาจะไม่เงียบเขาจะไม่เงียบเขาจะสนุกตลอด
อย่าเครียดดิอย่าเครียดรายการนี้
อย่าเครียดอย่าเครียดต้องสนุก ไปถึงไหนแล้วกูลืมแล้ว
อย่างนี้ดีกว่าบางคนบอกว่านักร้องลูกทุ่งต้องตลก
ใช่
ต้องมีสองแง่สองง่าม
เราว่ามันอยู่ที่บุคลิกคนป่ะคะ
มันสำคัญสำคัญแล้วก็จำเป็นแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าจะไปยืนร้องอย่างเดียวเนี่ยคนสองเพลงคนดูม้วนเสือกลับบ้านเลย
ใช่จริงเพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีหลอกล่อให้เขาออกมาดูเรา
อย่างดาวนะสมัยก่อนนะดาวเริ่มเป็นนักร้องเนี่ยดาวก็จะมองใช่ไหมอย่างนั้นพี่สุนารีเราก็เป็นลูกวงอยู่ไปดูซินักร้องเอ่อที่เขาดังเนี่ยด้านเวทีเขาเล่นยังไงเราก็ไปจำเขามามีอยู่มุกหนึ่งที่พี่สุนารีเล่นพี่สุก็ก็แซวคนดู
ว่า
ยืนยืนกันอยู่เนี่ยไม่เมื่อยไข่มั้งหรออะไรเงี้ย ใช่ไหม ดาวก็ทุกคนฮาไงคะ เขาก็ฮาใช่ไหมดาวก็จำแล้วดาวเอาไปเล่นนะเวทีที่เหนือคนเหนือเขาไม่ชอบพูดทะลึ่งไงเราก็ไม่รู้อ่ะดาวก็ละคนเยอะมากงานฤดูหนาว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนี้ฉันแบบหน้าเวทีพอร้องเพลงจบนะก็ทักทายทักทายเสร็จแล้วเขาก็ยืนกันเอาละฉันจะเอามุกพี่สุมาเล่นอุ้ยยืนยืนกันอยู่นี่ไม่เมื่อยไข่บ้างเหรอคะ เงียบค่ะ เงียบลงมาโดนโดนในห้างด่าพูดอะไรของมึงอย่างเงี้ย เราก็แบบ ก็พี่สุเล่นยังตลกเลยอ่ะเรามาในใจอ่ะแล้วทำไมเราไม่ทราบ
อันนี้
แสดงว่าเราก็ต้องรู้ธรรมชาติของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่
พี่ตั๊ก
มันอยู่ที่บุคลิกของใครของมันอยู่ที่
พี่กำลังจะบอกว่าพี่ดาวไม่ควรพูดใช่ไหม
กูอยากจะบอกว่า
พี่ไฮ
พูดดิ
สมมติยืนบอกเลยทีห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะจบไปแล้วนะคะเพลงแรกเป็นไงคะเพราะกันก็โอ้โหนี่คนเยอะมากเลยโอ้ยืนกันแน่นเชียยืนกันโอ้โหขนาดนี้ไม่เมื่อยไข่กันบ้างเหรอคะ
มันอยู่ที่บุคลิก มันอยู่ที่บุคลิก
ดาวก็พูดอย่างนี้แหละแต่ว่าไม่เหมือนอาจจะไม่เหมือนกันไม่ไม่ไม่หมายว่าเกินอย่างนี้แต่ว่าการพูดหรืออะไรอาจจะไม่เหมือนกัน
เห็นเป็นทีมเวิร์กแบบนี้เนี่ยมีคำถามมาจากท่านผู้ชมบอกว่ามีใครไม่ถูกกันบ้างไหม
เออ
มีไหมที่ดูเป็นทีม
นี่แหละสองตัวไม่ถูกกันเนี่ย เดี๋ยวนี้มันดีแล้วดีแล้ว
อ๋อเหรอมีเหมือนกันเหรอ
โอ้โหเมื่อก่อนนี้ทะเลาะกันด่ากันหลังเวทีใส่กัน
ไม่มีไม่มีเลยใช่
นี่พูดเชื่อนะเนี่ย
แต่เดี๋ยวนี้
บางครั้งก็ฟังได้บางครั้งก็อย่าไปฟังเขาทั้งหมด
รักกันทุกคนเลย ไปถ่ายไปถ่ายหนังเรื่องลงบนคนลูกทุ่งเงินล้านเนี่ยโอ้ยนี่ที่แรกเฉยๆนะตอนหลังเนี่ยผม พี่ๆไปไหนแล้วตามพี่ๆเข้าไปไม่มีแตกแขนงเจ๊รักกันหมดทั้งทั้งทั้งเรื่องอ่ะทุกคนเนี่ย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะอันนี้เป็นผู้ใหญ่พูดเองถามน้องสักคำ น้องเปา
ค่ะก็
เป็นไง
มีความสุขแล้วก็สนุกทุกครั้งค่ะที่ที่ได้ไปกองเพราะว่าเหมือนเราก็นานๆจะได้เจอแบบเหมือนครอบครัวลูกทุ่งอะค่ะเหมือนทุกคนเป็นญาติกัน
ดูแล้วเป็นชีวิตที่มีความสุขในกองถ่ายต้องขออภัยถ้าจะถามว่าเขาบอกว่านักร้องลูกทุ่งยุคใหม่เนี่ย มาคู่กับศัลยกรรม
ก็จงพราว
ในกองไปทำอย่างนั้นกับเขาไหม
มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ส่วนหนึ่งของชีวิตโดยเฉพาะลูกทุ่ง
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกมื้อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์